เอาละครับก็กราบสวัสดีสวีดัสสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ NIWKOGO นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป ลงไปถ้าเก็บได้ปืนอะไรก็จะเล่นปืนตัวนั้นทั้งเกมนะครับ <coughs> ผมก็ห่างหายไปนานนะครับ ไปปาร์ตี้อ่ะ นี่ก็สวัสดีหลังปีใหม่นะครับ สวัสดีหลังปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ ซึ่งก็เริ่มเล่นตั้งแต่วันที่สิบนะครับ วันที่สิบ อันนี้ก็วัน ที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบแล้ว
It's time for us
อันนี้ก็
to reunite.
<coughs> ผ่านมากี่วันแล้ว น่าจะสิบวันนะ โอ้โห เล่นไปได้ยังไงสิบวันนะ <coughs> ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำ คลิปแบบ
It's time for us to reunite.
แบบว่าลงไปถ้าเก็บได้ปืนอะไรก็จะเล่นปืนตัวนั้นทั้งเกมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปดูคลิปหลังก่อนนะครับว่ามีคนตอบถูกหรือเปล่า ให้เดาจำนวนที่ผมสุ่มนะ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปดูนะครับ เดี๋ยวไปเลื่อนดูไปพร้อมๆกันว่ามีคนตอบถูกหรือเปล่า มาแล้วก็เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาที่หน้าคลิปล่าสุดนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไปนับมาแล้วนะครับ หมดไปทั้งหมด สามพันหกร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ มาดูพร้อมกันเลยว่าจะมีคนถูกหรือเปล่าครับ เลื่อนลงมาคนนี้อะไรสามเนี่ย คนนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ถูกครับ คนนี้ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ไม่ถูก คนนี้ สามพันสองร้อยแปดสิบ ไม่ถูกนะครับ คนนี้ อุ้ยใกล้เคียงอ่ะ คนเนี้ย สามพันหกร้อยหกสิบเอ็ด เกือบละ เกือบถูกเลยคนเนี้ย โอ้ หมด หมดเท่านี้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครถูกเลยนะครับ ให้ทุกคนไปไล่นับมาใหม่นะครับ ผมก็ไปนับมาแล้ว หมดไปทั้งหมดนะ สามพันหกร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ ผมนับมาแล้ว สามพันหกร้อยยี่สิบ เพชร ไปต่อที่คลิปหลักกันเลยครับ นี่ มาแล้วครับ เราก็จะทำคลิปลงไปถ้าเก็บได้ปืนอะไรก็จะเล่นปืนตัวนั้นทั้งเกมนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมคลิป ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีแจกเพชรนะครับ
It's time for us
ผมจะแจกเพชรเท่าไหร่ก็
to reunite.
รอติดตามดูคลิปหน้านะครับ อย่า ลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง
It's time for us to reunite.
ยี่สิบไลค์นะครับ
It's time for us to reunite.
แล้วก็ ผมจะมาแจกให้นะครับ ถ้าถึง ยี่สิบ ไลค์เมื่อไหร่ผมก็จะมาแจกนะครับ อย่าลืมทิ้ง ยู ไอ ดี เออ ยู ไอ ดี แหละ <laughs> อย่าลืมทิ้ง ยู ไอ ดี ทุกคนไว้ด้วยนะครับ ถ้าถึง ยี่สิบ ไลค์เมื่อไหร่ผมก็จะมาสุ่มแจกเลยนะครับ ประมาณ สอง คนนะครับ ไม่รู้ว่ากี่เพชร งบมีเท่าไหร่ก็จะแจกเท่านั้นนะครับ รอดูคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมก็พูดมากๆพอแล้ว เราก็เข้าเกมนะครับ ไปเลยครับ ปิ้ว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  มาแล้วครับ <coughs> นี่โดดร่มมาเลย เราก็จะลงพีคเลยนะครับ ถ้าผม หยิบมาหรือว่าเก็บมาได้ปืนอะไร ผมก็จะเล่นปืนตัวนั้นเลยนะครับ เล่นทั้งเกมอะไม่เปลี่ยนปืนอะ เล่นแค่กระบอกเดียวอะ เดี๋ยวขอเสียงลงก่อนแป๊บนึง มันมันดังเกินนะ อุ้ยลงมาได้สกานะครับ จังหวะนี้เปิดเลย เปิดเลย โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน อุ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ เสร็จกูแน่ อุ้ย เกือบละ เกือบละ เรียบร้อย เสร็จ เสร็จได้ผมมาแล้วหนึ่งคิวนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ นี่ เรียบร้อยคิวที่สองนะครับ ขอพันลำก่อนแป๊บนึง ขอพันลำก่อน เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะครับแป๊บนึง เดี๋ยว พ่อเรียกอ่ะ พ่อเรียกอ่ะ เดี๋ยวมานะครับทุกคน รออยู่ตรงนี้แป๊บนึง มาละ มาละ มาลุยกันต่อเลย จังหวะนี้กำลังออกล่ากำลังออกล่า วิยิงกันอยู่ด้านนู้นเหรอ มามา เดี๋ยวพี่ไปไอ้หนู เดี๋ยวพี่ไปไอ้หนู เดี๋ยวขอเก็บยาก่อนนะครับ อยู่ตรงไหน นี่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  อุ้ย เรียบร้อยหัวแตกมาแล้วฟักเกอร์ <coughs> เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ อยู่ด้านบนหรือเปล่า อยู่ด้านบนหรือเปล่านะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง มา เดี๋ยวขอเปิดเอาตัวสแกนก่อนละกัน เปิดตัวนี้เลย เนี่ย สแกนนั่น อยู่ด้านบนจริงๆด้วย <coughs> อืม ขอซาร์ดไอ้ดอกก่อนนะ อุ้ย ยิงมาหรอ ยิงมาหรอไอ้น้อง อยากโดนเปล่า อยากโดนเปล่า อุ้ย มีตัวโดนไหม มีตัวโดนไหม เอ้า ไม่ตาย อุ้ย โดนลาด เรียบร้อยเลย ผมโดนลาดนะ มาเราซาร์ดไอ้ดอกกันต่อเลย เดี๋ยวซาร์ดไอ้ดอกเอาเกาะสี่ก่อน เดี๋ยวขอสายดรอปกันนะไอ้หนูเดี๋ยวพี่ไปจำด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่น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 เห็นหัวเห็นหัว เห็นหัว เรียบร้อยโอ้โหแตก <laughs> พี่บอกแล้วว่าอย่าอย่ามาลัดพี่ไอ้หนู เรียบร้อยเลย ใกล้จะเต็มแล้วนี่ได้กอสีละ ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเฮ้ย มันขึ้นอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวขอดูก่อนเฮ้ยอยู่ด้านนู้นอยู่ด้านนู้น นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้กำลังกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่เดี๋ยวโดนพี่งัดหัวไอ้น้อง อุ้ยอุ้ยตั้งไอ้วอลก่อนไม่ไหวไม่ไหว งัดหัวไม่ขึ้นนะเดี๋ยวพี่พันลำก่อนนะไอ้หนู อุ้ยโดน skill สไปเดอร์แมน เดี๋ยวพี่ขอพันลำก่อนนะไอ้หนู อุ้ยอยู่ตรงนั้นเองเหรอ ทำอะไรอยู่หรอจ๊ะ อ๋อ เรียบร้อยหัวแตก หัวแตกเลย ผมผมยิ่งสายงัดหัว หมดแล้วไหมที่พีคนี่หมดแล้วไหม เดี๋ยวขอเก็บกระสุนปืนก่อน อือหืออุ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว อุ้ย ขับบิ๊กฟุตซะด้วยอ่ะขับบิ๊กฟุตซะด้วยอ่ะ อุ้ยนี่โดนแล้วสองนัดโดนแล้วสองนัดคิดจะไปไหนคิดจะไปไหน คิดจะไปไหน เอ็งไม่รอดเอ็งไม่รอด อุ้ย โอ้ยรอดไปจนได้ น่าจะอยู่ ตรงที่ก้อนหินหรือเปล่านี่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 วัดเลยวัดเลยนี้อืมพี่ก็เกือบแตกครับน้องๆ เดี๋ยวพี่ขอพันลำก่อน เกาะพันลำก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปดูซิว่า ในศพนี่มีอะไรบ้าง ขอเก็บยา นี่ได้กระทะแล้ว นี่ขอยาก่อน ได้ซิปอัพมาด้วยเดี๋ยวไปซื้อซิปอัพก่อนนะครับ ตอนนี้สกาผมแค่เลเวลสอง อัพให้มันขึ้นเลเวลสาม นี่ เดี๋ยวซื้อซิปอัพก่อนนะครับ ซื้อเลยอันหนึ่ง นี่เดี๋ยวเอายาฟรีก่อนเอากล่องพยาบาลฟรีนี่ สกาผมก็เป็นเลเวลสามมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะ ไปงัดหัวคนแล้วหรือยัง อ๋อเอาเรียบร้อยโอ้เข้ามาหน้านี้ทำไมโอ้มือลั่นนะ โทษทีครับทุกคนโทษที ดีนะไม่เข้าเว็บเถื่อนนะ ถ้าถูกตอนเข้าเว็บเถื่อนนี่เรียบร้อยเลย ไปต่อเลยครับ ขอซ่อมเกาะก่อน ไปกันต่อเลยไปที่โพชิน็อกนะครับ โอ้เหลือแค่สิบสามคนแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมก็ ฆ่าไปแล้วหกตัว ให้ทุกคนเดามาตอนนี้ว่าเกมนี้ผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า อย่าไปดูจนจบคลิปแล้วกันอุ้ยตรงนี้ตรงนี้นั่งทำอะไรอยู่ เดี๋ยวโดนพี่ซาร์ดเดี๋ยวโดนพี่ซาร์ดสกาซาร์ดเลยอุ้ยอุ้ย ตอนจังหวะนี้เข้าซาร์ดเลยโดดเข้าไปเลยเนี่ยโดดจะเอครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยเกือบผมตายเกือบผมตาย เกือบไม่ได้ที่หนึ่งละ ขอพันลำก่อนนะครับ พันลำเสร็จก็เก็บศพต่อ มา เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ เดี๋ยวโดนพี่เล็งหัวเดี๋ยวโดนพี่เล็งหัว อุ้ยไม่โดนเลยอุ้ยนัดเดียวนัดเดียวอู้เรียบร้อย <laughs> โดนผมยิงหัวแตกอ่ะโดนผมยิงหัวแตกอ่ะ เรียบร้อยเลย ขอรูดของ มามาต่อกันเลยครับเฮ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นรออยู่ตรงนู้นรอให้หนุ่มตรงไหนล่ะอุ้ย ทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วน่ะเฮ้ยกดเปิดสโคปไม่ได้ อ๋อ นี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนวัดเลยเรียบร้อย ผมก็เกือบแตกครับ เกือบไปละเกือบไปละ เฮ้ยยังมีอีกตัวเหรอ เดี๋ยวขอลงไปแป๊บนึงไอ้หนู รอพี่ก่อนรอพี่ก่อน รอพี่หน่อยอร่อยแน่ อุ้ยเรียบร้อยแตกแล้ว คาโซเนียติดโซเนียติดโซเนีย เรียบร้อย ขอเป็นลูกของอุ้ยใครยิงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอตั้ง ที่ดีดก่อน เดี๋ยวเอาดาบราซันก่อน มาได้ดาบราซันละตอนนี้จะตายวงตอนนี้จะตายวงขอพันลำก่อน มาพันลำเสร็จละเดี๋ยวขอเข้าเลยเดี๋ยวเข้าวงก่อนเดี๋ยวเข้าวงก่อน มา รอพี่หน่อยอร่อยแน่ พี่พันลำก่อนนะไอ้หนุ่มใจเย็นๆอยู่ตรงไหนกันหมดแล้วล่ะ อาจารย์เออยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยไม่ตายไม่ตาย เดี๋ยวขอวิ่งมาด้านนี้เลยแล้วกัน อ่า อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเขวี้ยงระเบิดไปหนึ่งลูกสองลูกเอาน้อยหนาไป รบรบอุ้ยไม่โดน กลับไปที่เดิมหรือเปล่าอุ้ยอยู่ตรงนี้ละอยู่ตรงนี้ละ มีอะไรน่ะ ป้อมปราการหรือเปล่าอุ้ยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวขอยิงป้อมทิ้งก่อน นี่ป้อมแตกละ เดี๋ยวพี่ตามไปไอ้หนุ่ม เดี๋ยวไปตรงที่สะพานเลยแล้วกัน เดี๋ยวลงที่สะพานน่าจะสบายกว่า นี่ลงมาแล้ว อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ไหนแล้ว อุ้ยไม่เห็นนะ อุ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนะ ที่บ้านพี่รถก็จะเยอะหน่อยนะเพราะว่าบ้านพี่ติดริมทางอ่ะ <laughs> ก็ขอโทษในความเสียงดังด้วยนะครับ เดี๋ยวโดนน้อยหนาพี่ อุ้ยยังยังเดี๋ยวตั้งไอวอลก่อน เครื่องระเบิดมา อุ้ย เอ็งก็เครื่องระเบิดมาหรอเอาน้อยหนาไปหนึ่งลูก ไม่โดน เอาไปอีกหนึ่งลูกน้อยนา เดี๋ยวขอซาร์ดก่อนซาร์ดเวลาก่อน อุ้ย เครื่องไม่โดนอ่ะเดี๋ยว ทิ้งน้อยนาตรงนี้ทิ้งระเบิดไว้พอมันเป็นสูตรของพี่นะ เครื่องระเบิดไป อืม เสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่ มาจังหวะนี้เข้าซาร์ดเลยเข้าซาร์ดเลย อุ้ยวิ่งไปหากับดักระเบิดบุ้มเรียบร้อยตามที่แผนคาดไว้เรียบร้อย แตกไปแล้ว ตรงตามที่แผนผมวางไว้เป๊ะๆเลย ขอพันลำก่อนนะ เหลือแค่ตัวเดียวอ่ะ ตอนนี้สิบเอ็ดคิวแล้ว เหลือแค่ตัวเดียว มาซ่อมเกาะก่อนอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหน อยู่ไหนเอ้ยตรงไหนตรงไหน อ้าวอ้าวแล้วยืนทำอะไรยืนอย่างนี้ก็หัวแตกดี <laughs> เรียบร้อย ยืนทำอะไรอยู่แล้วจ้าน้องสาว ซึ่งเกมนี้ก็ได้บูย่ามานะครับ โอ้โห ได้บูย่าบูย่า <coughs> นี่ ขึ้นต่อไดมอนด์สาม นี่ ซึ่งใครที่ดูมาจนถึงนี่นะครับ ก็อย่าลืม ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนะครับ ถ้าถึง ยี่สิบ ไลค์เมื่อไหร่ผมก็จะมาแจกเพชรให้เลยนะครับ ซึ่งกี่เพชรผมก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ รอดูในคลิปหน้า เดี๋ยวดูงบผมก่อน ไม่ สามสิบสาม ก็น่าจะ หกสิบแปด นี่แหละ ดูไปตามงบเนี่ยนะ งบมีมาก ถ้าทุกคนจะให้แจกมากๆก็ ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน ผมจะแจกให้เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับ ถ้าผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน อันนี้ก็ แปดร้อย แล้วนะครับ ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ซึ่งอย่าทิ้ง เออ อย่าทิ้งอะไรแหละ <laughs> ซึ่งก็อย่าลืมทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้นะครับ เผื่อถึง ยี่สิบ ไลค์ ผมก็จะมาแจกเพชรให้คนที่คอมเมนต์นะครับ ผมจะสุ่มเอานะครับ ไม่คนนึงก็น่าจะประมาณ สอง คนนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ซึ่งคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าไว้พบกับผมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามดูนะครับ คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย